กรณีที่สินค้าขาดจากรายงานเนี่ยมันก็จะมีวิธีการปรับปรุงทางบัญชีเกิดขึ้นนะคะ ก็คือว่าจะปรับปรุงเป็นต้นทุนขายหรือว่าค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่กรณีนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เครดิตสินค้าคงเหลือนะคะ เดบิตเครดิตแบบนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ถ้าสินค้าขาดจากรายงานเนี่ยมันน่าจะงานเข้าทางภาษีด้วยนะคะ ซึ่ง
อ่า
มันจะมีภาษีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างพี่หนอมช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับยินดีมากครับอันแรกคือเรื่องของ แวต นะครับเมื่อกี้เราพูดคำว่าสินค้าขาดจากรายงานเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเราบอกว่าในมาตรา แปดสิบเจ็ด เนี่ยเขากำหนดให้ทำรายงานสินค้าคงเหลือและวัตถุดิบแล้วก็มียอด movement ดังนั้นถ้าเกิดคุณตรวจพบว่ายอดคงเหลือเนี่ยมันไม่ตรงนะครับกับสินค้าที่มีจริงยอดใน report ไม่ตรงกับสต็อกที่มีจริงเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อตรวจพบเนี่ยมันจะถือว่า สินค้าที่ขาดเนี่ยมีการขายออกไปทันที
อืม
แบบง่ายๆเลยนะภาษีมองง่ายมากคือไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ถือว่าขาย ขายหรือขโมยไม่สนใจถือว่าขายเพราะว่าขายมันเกิดอะไรครับมันเกิดความรับผิดเรื่องของการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มฮะมันจะถือว่าเสีย
อืม
แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันทีดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อมีสินค้าขาดคือจะโดน แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดด้วยนะเอาพูดแบบง่ายสุดเลยก็คือของราคาขายที่ที่ปกติขายแล้วกัน
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยดังนั้นแปลว่าแปลว่าธุรกิจจะเสียอะไรเสีย
อืม
แวต ครับเสีย แวต ไปแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่ว่ายังเสียเรื่องของเงินเบี้ยปรับด้วย
อืม
เรื่องของเบี้ยปรับเนี่ยสูงสุดมันคือสองเท่าเนาะก็คือณวันที่เจอปั๊บเนี่ยโดนเบี้ยปรับสองเท่าแต่ว่าทั้งนี้นั้นในการยื่นเองหรืออะไรก็ตามนะครับมันอาจจะมีการอนุโลมโดยสรรพากรอาจจะเป็นให้ผู้ประกอบการยื่นเองหรืออะไรว่าไปอีกเรื่องนึงอาจจะเสียไม่ถึง
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโทษสูงสุดคือสองเท่าดังนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดต้นทุนเพิ่มขึ้นครับในฝั่งของธุรกิจคือสินค้าเราหายไปไม่พอสมมุติว่าหายจริงไม่ได้ขโมยไม่ได้ไม่ได้ขายไม่ออกบิลอะไรก็ตามเนาะแต่มันหายไปจริงๆปั๊บเราเกิดอะไรขึ้นเราเกิดว่าเราต้องเสีย
ค่ะ อืม
แวต เสีย แวต ไม่พอเสียเบี้ยปรับด้วยแล้วก็
อืม
จะต้องเสียนะครับในเดือนที่ตรวจพบก็คือตรวจนับเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่เนี่ย ถึงเสียซึ่งเมื่อกี้มันเลยเป็นมุกตลกที่เราแซวกันบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นไม่ต้องนับบ่อยๆได้ไหมเพราะถ้านับบ่อยยิ่งนับยิ่งเจอนับทีเดียวเลยแล้ววัดใจไปได้ไหมเนี่ยครับมันเป็นเหตุผลตรงนี้ด้วยเหมือนกันก็คือถ้านับแล้วเจอบ่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่มันกำลังจะบอกทั้งสรรพากรและบอกกับบัญชีธุรกิจบอกในฝั่งระบบบัญชีธุรกิจเนี่ยก็คือระบบบัญชีเราน่าจะมีปัญหานะครับ
ค่ะ อืม ใช่
การควบคุมสต็อกเราน่าจะมีปัญหา
การควบคุมภายใน อ่าไม่ดีแล้ว
ถ้าไม่ได้เป็นเหตุแบบจงใจในการหลีกเลี่ยงหรือจงใจในการทำสต็อกไม่ตรงแปลว่าระบบเรามีปัญหา
ค่ะ
ซึ่งพอระบบมีปัญหาเนี่ยในมุมบัญชีเกิดอะไรในมุมบัญชีก็จะเกิดตัวเลขที่ไม่ถูกต้องที่เราจะใช้ในการตัดสินใจแต่ในมุมภาษีเกิดสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นครับก็คือสรรพากรจะไม่เชื่อนึกออกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แปลว่าตัวเลขมันไม่น่าเชื่อดังนั้นสิ่งที่สรรพากรจะตรวจสอบคุณมากขึ้นก็คือเมื่อเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเขาก็อาจจะไม่เชื่อถือระบบการควบคุมแล้วก็ไม่เชื่อถือยอดภาษีที่คุณเสียว่าถูกต้องหรือเปล่าการตรวจสอบก็อาจจะละเอียดมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมอย่างนั้นยังไม่พอครับอ่ะกลับมาที่มุมของภาษีต่อนะครับ ในฝั่งของสินค้าขาดเนี่ยที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรเนี่ยจะไม่สามารถถือเป็นรายจ่ายได้อืมอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นปัญหาหนึ่งก็คือว่าเอาพูดง่ายๆเลยก็คือเสียแวตฟรีและก็ไม่สามารถมาเป็นรายจ่ายเหมือนกับทำบัญชีได้ดังนั้นถ้าบัญชีลงไว้ต้องเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบวกกลับ
ค่ะ บวกกลับตัวนี้
บวกกลับนะครับต้องบวกกลับตรงนี้ด้วยแต่ว่าถ้ามีเหตุผลเหตุสมควรมีการแจ้งมีการทำอะไรที่มันเป็นระบบหรือว่าเห็นชัดเจนว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบที่มันแน่ๆเลยว่าไม่ใช่เป็นความผิดของทางกิจการเนี่ยก็อาจจะเป็นรายจ่ายของกิจการได้นะต้องดูเป็นกรณีไปเช่นโดนขโมยโดนอะไรแบบนี้อาจจะอาจจะสามารถทำได้นะครับต้องต้องพิจารณาเป็นเคส
อืม อืม
by เคสไปแต่ว่าโดยทั่วไปมันมักจะจบแบบนี้ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าสินค้าขาดนะโดนทั้งแวตแล้วก็เรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะแต่ถ้ากรณีแบบสินค้าเกินเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
โดนอะไรบ้างไหมคะพี่
สินค้าเกินนี่ดูสวยงามนะครับในมุมบัญชีก็ปุบบวกเพิ่มเข้าไปถูกไหมก็คือปรับแล้วสินค้าเข้าไปเพิ่มแล้วก็เอาบัญชีที่เกี่ยวข้องมันคืออะไรในมุมภาษีก็บอกว่าเอออ้าวสินค้าเกินมันไม่ได้ถือเป็นการขายนี่ดีออกนึกออกไหม
อืม ค่ะ
ในสต็อกมีสิบนับจริงได้สิบสองมันจะไม่ดีได้ไงล่ะของจริงมีมากกว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเรื่องเดียวก็คือว่าถือว่าเป็นการทำรายงานไม่ถูกต้องเนาะรายงานได้บันทึกไม่ถูกต้องบันทึกขาดไปหรือบันทึกไม่ครบถ้วนเนี่ยทำรายงานผิดเนี่ยค่าปรับอยู่ที่
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
สองพัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
สวยงามเห็นไหมฮะ
อืมเขาดูแยกเคสว่าแบบสินค้าสมมติในรายงานเราตรวจนับแบบร้อยตัว
ครับ อืม อือฮึ
ห้าสิบตัวขาดแล้วก็อีกยี่สิบตัวเกินอันนี้คือแยกเคสกันไหมคะพี่
อืม จริงๆแล้วเนี่ยการปรับเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่สรรพากรเข้าไปตรวจ
อืม
อืมดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นเราเราเราเจอทั้งขาดและเกินใช่ไหมขาดเรานำส่งก็จบแล้วฮะส่วนเกินเราก็ปรับของเราไปโดยที่เราไม่ได้ถูกตรวจสอบเรื่องนี้เราไม่ได้โดนปรับก็คือก็คือเกมแต่ถ้ามองในมุมเจ้าหน้าที่คิดภาพนะครับเมื่อกี้บอกว่ากี่ชิ้นนะกี่ชิ้นขาดกี่ชิ้นเกินนะห้าสิบขาด
อืม ค่ะ ห้าสิบขาดยี่สิบเกิน
ห้าสิบขาดยี่สิบเกินถ้าถ้าเราเป็นสรรพากรคิดภาพตามนะครับทุกคนครับถ้าเราเป็นสรรพากรเข้าไปตรวจแล้วเจอธุรกิจแบบนี้สุ่มๆกี่ชิ้นดีฮะห้าสิบขาดยี่สิบเกินสุ่มร้อยชิ้นคือแปลว่าอะไรแปลว่าร้อยชิ้นผิดไปเจ็ดสิบ
ร้อยชิ้น <laughs> ใช่
สิ่งที่สรรพากรจะมองเขาไม่ได้มองว่าเอ้ยไม่เป็นไรสินค้าเกินโอเคเขามองว่าระบบบัญชีมั่วเลย
อืม
และการตรวจสอบจะละเอียดมากขึ้น
อืม
แน่ๆ